อีกสักครู่ก็จะทำการจุด ถ้าเบิ้งเอาเพิ่นว่าจักน้อยจังไงซ้ำหีเฮ็บ
ธงเขียวพร้อมนะครับจุดเลยหรือเปล่าครับ
จะจุดหน้าบัดนี้จุดแล้วครับท่าน
อ้าวเข้าบังเกอร์เลยครับเข้าบังเกอร์ด้วย อย่าประมาทนะครับอย่าประมาทท่านจะเสียเวลาโดย
ช่างแจ้หรือพี่แหลม
ไม่คาดคิด รักษาสิทธิ์
ต่อไปว่า ล่มจะกลางสมบูรณ์หรือไม่ โอ้โหเสียงกึกก้องกัมปนาท แสดงว่า บั้งไฟ2 ล้านนี่จะเข้าบ่ายโมงตรงใช่ไหมครับ ถ้างั้นก็จะเอาลำดับต่อไปเข้าเลยนะครับ
กลางสมบูรณ์ใช่ไหม โอเคครับกลางสมบูรณ์นะครับ
ลำดับต่อไปครับลำดับที่33เข้าก่อนบั้งไฟตะไล2 ล้านนะครับบอกว่าตะไล2 ล้าน ยังไม่พร้อมนิดหนึ่ง ก็คือลำดับที่33สิทธิ์กัมพีแอนลอยลงเบิกฟ้าบี